งาทุกคนต่อจาก EP 1นะ ไอ EP 1ไอ EP เคียนั่นน่ะชื่อตอนชื่อว่าอะไรนะทุกคน กูลืมว่ะ มืดชีพหาย
เอ อ นั่นอะไรที่เกมนี้มันทำแสงแปลกๆทางนี
ไม่ใช่ทางนี้นี่ว่ะ อ๋อเหร้อ
ทางนี้โอ้ความจำสั้น หัวสมองไม่มี
อย่าลืมสิว่าไม่
เฮีย
ได้ speedrun แล้วนะครูอัดเกมละ ต่อจาก EP 1เลย EP 1ผีสุดเพลียกับคีมหัศจรรย์
ขึ้นไป กูกลัว jump scare ว่ะเฮีย กูเป็นคนตกใจง่ายเข้าใจไหมดับ
เข้าใจ
กูเป็นผู้ชายเบา
กู get
กูเป็นผู้ชายเบาบางเข้าใจปะ
หนุ่มน้อยผู้บอบบาง
ไปไปไป
ต้นสวยเนี่ย
สวยดีวะเกมนี้มันทำโมเดลมาดี ขึ้นต้นไม้ได้ปะ
เสื้อบิน
ขึ้นไม่ได้ เฮียกูจะขึ้นต้นมะพร้าวให้แม่งเหมือน Free Fire เลยแบบ
<laughs> ทะลุเหรอ
อุ้ย
อย่าล้อเกมเขาดิ
ว้าไม่นะ ไม่นะกลายเป็นเนินนั้นได้ยังไงจำ กลับมานี่เร็ว
ทำไม
ชาวนากลายเป็นโดนัท
ไหน ไหน
กลับมาดิ
ไหนโดนัท
นี่ตรงเนี้ยเนี่ยโดนัทอะ
โอ้ไม่ โอ้ไม่ มันยังไม่อร่อยนี่หว่าผีมันทำให้สุกกว่านี้ดิ
ไม่นะ ไปเลยเหี้ยไร้สาระที่หายไป
<laughs> ชาวนาเป็นโดนัท มันยังไม่สุกดี ตามผีเสื้อไป
เออ
ผีเสื้อแม่งหลอกกู
เออ เฮียแม่งทำไม เฮียพอไม่มีพื้นที่มืดๆแล้วยัง่
ซาวแม งโคตรเชี่ย
พอเปลี่ยนพื้นที่มืดๆแล้วยังกูไม่ค่อยไว้ใจเลยสัส
ซาวแม่งโคตรเชี่ย
เฮีย
I should continue following butterfly
กูจะสแก เฮีย ไม่ต้องไฟไปทางนู้นไม่ใช่เหรอวะ
โอ้
อ๋อใช่ตรงนี้ มึงอยู่ไหนอะ
กระทงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรนะโคมน้ำเออ
โคมลอย มันจะมีตัวอะไรอยู่ฝ่ายตรงข้ามอ้า shit
ฮะ เฮ้ย ซูซานโอ เฮ้ยอยากได้บ้างอ่ะ
ไม่เว้ยมันมาไคจู
ซูซานโอ
ไม่นั่นมาไคจู ไคจู
ไม่
มึงเห็นอย่างนั้นไคจู
มันคือซูซานโอ
ไม่เว้ยมันคือไคจูไคจูอยู่ในน้ำได้
<laughs> เชื่ออะไรเนี่ย ดู Pacific Rim เลยเยอะเกิน
ครับมึงอยู่ไหนเนี่ย
มาอยู่ที่ต้นไม้ละ
<laughs> เฮียรู้มุกด้วยสัสมึงอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ดู Pacific Rim เยอะเกินจะหลอน
เอออยู่ไหนอะดำ
เคยดูใช่ ตอนนั้นกูโคตรติดเลย
ดำดำมันอยู่ไหนมีไปฝั่งตรงข้ามเหรอ
อืม เมื่อกี้กูเห็นซูซานโอะด้วย
ไคจู
มึงดู Pacific Rim เยอะเกินแล้ว
ไม่เว้ยอันนั้นกันดั้มเว้ย เหมือนกูตั้งเยอะ กูตาแหละ
ก็ได้มันคือกันดั้ม เมื่อกี้มันจ้องกูด้วยแหละเนาะคนดูเนาะ
นี่คือกันดั้มใช่กันดั้ม
มันจ้องกูด้วย
แดกได้ปะวะ
มันอ่านว่าอะไรอะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ ทุกจุดเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน
เชี่ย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 วเช่าหนีมา
มันอ่านว่าอะไรตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ด้วย คืออะไรอะ
นี่ไงมัน
มันอ่านว่าชินเชนฮอนจี้อะ
มีคำ ไม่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 ดัมมันจะมีคำภาษาอังกฤษขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอวะตรงไหนวะนี่ไงเดี๋ยวเขาบอกว่า here lies research of the what มึงอ่านดีกว่าภาษาอังกฤษไม่ออกเอาภาษาอังกฤษได้แข็งอยู่
มันไม่ขึ้นอะ
ขึ้น
มันไม่ขึ้นให้กู
อ๋อนี่ตรงต้นไม้เดินมาตรง ต้นไม้เดินมาตรง
Here lies the sail of the accursed witch แปล
ต้นไม้
<laughs> ใครรู้คอมเมนต์เหมือนเดิม
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
คิดว่าภาษาอังกฤษกูแข็งขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ย ไปทางไหนอะ
ไต่โซ่ไม่ได้
ไปทางไหนอะ
อุ้ยผีเสื้อ จับผีเสื้อจับผีเสื้อ
ซากุระ
จับผีอุ้ยเหี้ยกูตกใจนึกว่าซูซานโอไอสัตว์ต้นไม้
มันคิดว่าเราจะได้สู้ซูซานาโอะป่าวะ
ไม่รู้แต่ไม่น่าว่ะ กูตัวเตี้ยแค่นี้เอง
นั่นแหละ
ตัวแค่นี้นะไปสู้กับเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผา
ไม้ครับนี่ไงสปิริต เฮ้ยมันกูหยิบสปิริตข้ามกูหยิบสปิริตข้ามหินได้นี่ไงดัมกูไม่ต้องขึ้นไปกูได้มาแล้วเนี่ยสปิริต
ใช่เหมือนกัน
กูไม่ต้องขึ้นไปกูก็ได้แล้วเนี่ยถ้ากูอยู่ตรงนี้แล้วกูหยิบแม่งเลยเหี้ย
ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ มาประจนภัยกันหน่อย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันไม่มีมันไม่มีน่าจะไม่น่าจะ
เฮ้ยมาประจนภัยกับผู้ดูทั้งหลาย
มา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 ดับฟังกู
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เกมนี้ดับฟังเกมนี้อย่าอยากรู้อยากเห็น
เท่ากับตายเลย
เดี๋ยวมึงยาย เออตายเสือบางทีมึงไปไหนก็ไม่รู้บั๊กตกแบบอาจจะมีหรือไม่ก็บางที
เอออย่างตอนนั้นอ่ะ
แต่
ประตูนั้นพวกกูไม่อยากรู้อยากเห็นไอ้เหี้ยลองเข้าไปดูไอ้สัตว์โดนผี jump scare ตาย
นั่นแหละเฮียเกมนี้อย่าอยากรู้อยากเห็น
เท่ากับตายจ้ะพี่น้อง
ในประตูที่พวกกูเข้าไปก็ไม่มีเฮียอะไรที่เกิดแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับทางไปต่อเลย
จนกระทั่งเพิ่งมารู้ว่าพวกกูไปผิดทาง
นั่นแหละเฮียไป ดามันอยู่ไหนเนี่ย
ตามหลังมึงอยู่เนี่ย
แล้วทำไมต้องมีโซ่วะโซ่มีไว้ทำอะไร
อาจจะผนึกซูซานโอตัวนั้นก็ได้นะเว้ย
มีคนฟาดดาวให้มึงอะ
ผนึก เฮ้ย กูเห็นแสงสีเขียวแล้ว
อะไร
จะได้ผ่านแล้ว เย่เย่เย่ ง่ายว่ะ
ทางดูแปลกๆไปทางไหนวะลืม แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง
มืดชิบหายเลยกูหาทางไปไม่เจอ
นู่นน่ะไอ้ เหี้ย โคตรสว่างเลยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้แมงกะพรุนไม่ใช่แมงกะพรุนดิไอ้ผีเสื้อมึงไงเหี้ยเป็นโคตรสว่างเลยเหี้ยเหมือน เหี้ยเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรวะ ไม่รู้
Holy Butterfly ไง
เอากูอยู่ไหนเอาแผนที่มาโหลดเอา นี่ไงขึ้นมาแล้ว ว้าวหยัน
มียันผนึก8ทิศด้วย
ปิดดีกว่า
ปิดทำไม
ดับ เชื่อ
ปิดดีที่สุด
ปิดดีที่สุดแล้วก็นั่งไปแล้วก็ไปนั่งที่ซากุระตรงนั้นเพื่อปลอดภัยที่สุด
<laughs>
ขอเปิดดูอีกทีดิ ปาติโต้ เฮียอะไรเนี่ย จะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ไม่กล้าไม่อยากจะเข้าไปเลยเหี้ยด้านใน
ขอลองเข้าไปดูเช็คสภาพหน่อยดิ
งั้นมึงเข้าไปคนแรกเลยเพราะกูไม่อยากไป ฮัลโหลสโล ข้างในมีอะไรวะดับ
นั่นแหละแม่ง กำแพงแดงๆกูไม่ค่อยเชื่อใจเลย Spirit Butterfly ช่วยกูด้วย
ไอ้กำแพงแดงๆมัน เป็นไงเจออะไร
ทางแยกใช่ไหม เหี้ยแล้วทางแยกซะด้วย เขาวงกตชัวร์
ไม่มีแบน เฮ้ยเขาวงกตที่เกล ไม่อยากจะเล่นเลยเนี่ยเขาวงกตเฮียเนี่ยไม่อยากจะเล่นเลยสุด
เฮ้ยอย่างน้อยก็วิ่งไปจนภัยไปกับกูเร็ว
ได้งั้นมึงกลับมาก่อน
ฮะ
โอ้ยเฮียแบตจะหมดไอ้สัตว์เพลินนี่ กูยอมเปิดก็ได้ว่าเดี๋ยวกูปิดหมดไปยันทำงานเพื่อเล่นเกมผีครั้งนี้ ไป
อืม
ไปพร้อมกัน
อืม
ไปพร้อมกันไปดับ
ไป
ไป
ไปซ้ายหรือขวา
เหี้ยมีปุ่มไอ้เหี้ยดำแล้วก็กูลืมบอกเหี้ยลืมไปเหี้ยเอ้ยดำอย่าเพิ่งด้านหลังมันมีทางแยกด้วยหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยแม่งมีปุ่มวิ่งให้กูด้วยเหี้ยมีปุ่มวิ่งให้กูอ่ะ
อืมกูไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่
มันไม่ค่อยเชื่อใจเหี้ย
ไป เราไปซ้ายดูก่อน
โอ้ยเหี้ยกำแพงแดงเลยเพื่อน เหี้ยเราไปหา
ซ้ายเหมือนจะตัน
YouTube ไหม
ซ้ายตันไปขวา
เราไปหาวิธีผ่านใน YouTube ไหม
ไม่เอา
ไม่รู้อยาก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ทางขวาเหมือนจะมีแสงสว่างแห่ง แสงสีทองแห่งโคโนฮะว่ะ
ไอ้สีทองเป็นกูนะคะวะ ไหน โอ้โหแสงสีทองแม่มึงอ่ะมึงเห็นหลอดไฟไหมน่ะ
น้ำตาลมาเลย
โอ้เรานั่งรออยู่ตรงนี้ไหม
รอผีแม่งมา jump scare
ไม่ เรานั่งพิจารณาก่อนว่าเราต้องไปจริงๆหรือเปล่า หรือเราควรกลับไปแล้ว คือเราต้องไปไอ้ทางหน้าสะพรึงกลัวแบบที่มีคราบที่อะไรอยู่ติดตรงพื้นตรงกำแพงเต็มไปหมดนี่เหรอวะ
มันเป็นไม้เว้ย
กูรู้แต่ทางที่เป็นไม้มันไม้ปลอดภัย
ทางที่มันเป็นไม้มักจะมีผีเว้ย และการที่มันให้ปุ่มวิ่งมาอย่างนี้ แน่นอนกูว่าจุก
กูว่าจุกแล้วด้วยความที่เราไม่รู้พอเราเข้าไปหลังจากนั้นมันเราก็จะเดินสวนกับมันไปแล้วเราก็จะโดนอะไรจับแกโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวแล้วเราก็ตาย
แต่
แถมมีหลอดไฟมหาปลัยที่กูไม่อยากจะเล่นที่กูไม่อยากจะเข้าไป
เพราะฉะนั้นก็นะพวกเราต้องไปด้วยกันเว้ยตายเป็นตาย
โอ้โหไอ้หวย
เอ้ยไม่มีทางแยกว่ะ
ไปก็ไปวะ
เฮ้ยมึงดูข้างหน้า
อะไรอะ
เริ่มซัสซี่แล้ว แต่ตายเป็นตายเว้ย
ตายเป็น
เพื่อคนดูกูทำได้
ตายเป็นตายอ่ะ
กูแหลกโหลดผีอยู่เนี่ย
กลัวเขาพอพระอินทร์เหลือเกิน
โอ้
อือ
แม่งเริ่มเปลี่ยนสีเอ๊ะ เดี๋ยวกูจำโกดังแบบนี้ได้ chapter 1
Fuck that shit and now. Fuck that shit and now. Fuck that shit and now.
มึงออกเหรอ
ยัง
อย่าเพิ่งมากับกูก่อน
ไอ้เหี้ยทางเหี้ยอย่างนี้นี่กูรู้เลยอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปเหี้ยกูทำไมล็อกเกอร์มันดูเป็นรีเครื่องจังวะ
ฮะ
ทำไมล็อกเกอร์มันดีมันเหมือนล็อกเกอร์แม่งโดน
มันโดนรีเควียมมาเว้ย
เหี้ยแม่งเหมือนแบบอยู่แบบไม่ที่
<laughs> คาคุโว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 
แบบไม่ที่ แล้วด้านบนมีอะไรวะด้านบนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมันแค่เป็นไม้เฉย
แล้วเขาจะให้ปุ่มแล้วเขาให้ปุ่มกระโดดกูมาทำไมที่แม่งกระโดดไม่ได้
มาเพื่อ กูถามจริง
เราพิจารณาก่อนนะพิจารณาก่อน
เค เข้าปุ่มกระโดดมาทำเหี้ยอะไรวะเอามากระโดดไซคิกใส่ผีอะ
พิจารณาไป ไม่ใช่ พิจารณาแล้วไอ้ตรงเนี้ย เราพิจารณาจากสิ่งที่เราเจอมาก่อนนะครับ คือพิจารณาเนี่ย คือสิ่งที่เราเจอมา
ไม้น่าจะหมายถึงแชปด่าน2 chapter 1โกดังน่าจะเป็น chapter 1ด่าน1
มาดำเรามาวิเคราะห์ในเรื่องกันก่อนไหม คือ chapter แรกอะ
ไม่ดิ
chapter แร ก็คือเพื่อนเราอ่ะโดนเพื่อนเราหายตัวไปในโรงเรียนใช่ปะ
เออ
แล้วเราก็หลงมาไอ้มิติทุเรศเหี้ยเนี่ยจากนั้นเราก็ผ่านนู่นนี่นั่นทำให้รู้ว่าไอ้ เหมือนเพื่อนเราที่หายไปได้ทิ้ง message ไว้ว่าที่นี่ไม่ใช่ของจริงเหมือนเป็น แบบแดน
เหมือนเพื่อนเราจะชื่อเจสันอะ
ทุเรศ
แล้วมันก็ทิ้งข้อความไว้ในไอ้ที่ที่หนึ่งไว้ว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงนะเว้ย
คือเจสัน
ไอ้เธอคนนั้นน่ะสร้างขึ้นมา
เออแล้ว ก็มาสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเรามาตรงนี้มึงคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นความทรงจำของเราแล้วเราก็จะเจอไอ้ผีเหี้ยนั่นเอง
แล้วมันก็จะมีช็อตหนึ่งที่ผีบอกว่า ฉันคือพวกเขาอ่ะ
ฉันคือพวกเขาก็คือโดนครอบงำอ๋อเหี้ย เชี่ย ไม่ดับก็คือ
ฉันทำอะไรกับเขา
เราวิกไม่ดับคือก็คือนึกสถานการณ์ตอนนี้ก่อนว่าเราควรทำเหี้ยอะไรกับไอ้เหี้ยนี่เราควรเดินไปใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปเลยสิวะ กดปุ่มเดินก็พอกดไม่ต้องวิ่งไม่ต้องกดวิ่งไม่ต้องกดวิ่งเดี๋ยวถ้า
อุ้ย เลี้ยว แหม กูจำได้เลยลักษณะทางแบบนี้มีคนอยู่ตรงปลายด้วย
Fuck that shit I'm out.
เดี๋ยวอันนี้มันด่านที่2 chapter 1ใช่ไหมตอนที่ไปเจอกับบีวา
ใครคือบีวา
แล้วก็ผีที่มันดีดบีวาไง
นี่คืออะไรวะ ผีเสื้อบ้าลอยวะ
ไอผีที่มันดีดบีวา
ดำเรา ดำเราอยู่ตรงนี้แดกผีเสื้อประทังชีวิตได้
<laughs> เด็กผีเสื้อมาจากชีวิต เลยต้องตามหาเพื่อน เอ๊ะหรือมันเป็นเงาสะท้อนวะ
ไม่รู้ว่าเราแต่เราอยู่ตรงนี้แดกผีเสื้อประทังชีวิตน่าจะดีกว่า
มันไม่พอเว้ย กูมีตัวเดียว
มึงก็กลับไปเอาอีกตัวหนึ่งสิวะ
ก็มันเอาไม่ได้ มันเอาได้ตัวเดียวอะ
เอาได้เลยตรงนั้นมันเป็นฝูงเลย ก็เก็บมาแล้วก็เพาะเลี้ยงมันแล้วก็แดกผีเสื้อประทังชีวิต
ไอ้สัตว์เพาะเลี้ยงในโกดังเหรอวะ
ถ้าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โกดังแม่มึงเรียกสิ่งนี้ว่าโกดังเหรอ
ไอ้สัตว์กูลืม
เขาเรียกโถงโรงเรียน
ฮะ
โถงโรงเรียน
ไม่ใช่ดิ
มึงไม่ใช่โถง
เพาะเลี้ยงในล็อกเกอร์ ไอ้สัตว์กูถามจริง
เออก็เพาะไปนั่นแหละก็เพาะเลี้ยงมันไงก็เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์แล้วก็แดกมาทั้งชีวิตจนโทษกูตายแล้ว
<sighs> มา เพื่อท่านผู้ชมเว้ย
ว้าว
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ว้าว
กูว่ารูปร่างมันเริ่มแปลกๆ
กลับปะ
ดูห้องนี้ดิ ลองพิจารณาดูดิ มันเป็นห้องเกี่ยวกับคอนโดอะ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยดำกูจำได้ละไอ้ประตูเนี้ยกูว่าแล้วไม่คุ้น
มันเป็น chapter 1ด่านที่2เว้ย
มึงรู้ไหมอันนี้ประ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงรู้ไหมอันนี้ประตูอะไร
ประตูอะไร
ประตูบ้านกูเองอะอะไรเงี้ยสวยใช่
ไอสัตว์กูตีน กูว่าแล้วมึงต้องเล่นมุกนี้
อ้าวก็ประตูบ้านกูเป็นอย่างนี้อ่ะ
ยังปั่นอ่ะปะ
ประตู เอ้ยอ่ะ ทำไมผีไม่
Save มาแล้ว
อ่า
set spawn point สีแดงมาแล้ว
อ่า fuck that shit that well I cannot going do
อุ้ยไฟดับ
น้ำกูไม่ได้ไปเลยมานี่
กูไม่ได้ไปกูไม่ได้ไปถอย บีทริกบีทริก ฮึฮึ help me help me ผีเสื้อ help me
แดง กูไม่อยู่แล้วผีเสื้อเร็วๆบินไปจิกมาเร็ว
ไป ไปบินไปไข่ใส่หูมัน
จะเราบินไปไข่ในตัวใส่ในตัวมันให้มันตายไปเลยเร็วๆ
ให้มันโดนหนอนกัดกินจากภายในตาย
please เร็ว please
ให้มัน die inside
เกมนี้โหไป ไม่ งั้นกูจะไม่งั้นกูจะอยู่ตรงนี้แดกมึงประทังชีวิตแล้วนะ
What goes die inside ผีเร็วๆผีเสื้อ
เออแล้วเรา
ไปโจมตีมัน attack
งานดับ งานดับงานดับงั้นเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ พักใจสักแป๊บหนึ่งไหม
ก็กูกำลังพักใจอยู่เนี่ย
อืม
ก็ set spawn point ก็อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว เออเดี๋ยวตัดต่อไปก็ตัดช็อตนี้ออกไปแม่งเลยเฮีย
ไม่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 
ไอ้เหี้ยมันเสียเวลาเข้าใจไหมมันเสียเวลาถ่ายทำ
ไม่เอาไม่ดี โอเคท่านผู้ชมขอ skip ไปอ่ะสรุปอะไรเนี่ย
งั้นก็ไปเลย ไปเลย
ไป let's go
Let's go จะสแกนแน่นอนเลยอ่ะ
กูเป็นอาบางเว้ย
ดับไปหนึ่งดับไปหนึ่งไปหนึ่งกู ต้องมี jump scare แน่ๆเลยอ่ะน้ำกูว่าเดินไปมันต้องมี jump scare เว้ย
รอ stamina กูเต็มแป๊บ
กูบอกแล้วอย่ากดวิ่ง
ไปไปก็ไปวะ
อะไรวะ everything hard เฮ้ยดับมึงอ่านก่อน ดิ
Has been mimic of your really ไอ้เหี้ยอ่านไม่ทัน ขอข้อความมาเลยสิอะไรวะสปินกูบัง Sister the beginning มั้ง
หรอ แปลว่าอะไรอะ
เก็บสปินแป๊บดิ
แปลว่าอะไร
Size the beginning
แปลว่าอะไร
ใครรู้คอมเมนต์
Yeah.
ไอ้คันจีที่อยู่ข้างหน้าแปลว่าอะไรใครรู้คอมเมนต์
อืมเดี๋ยวดูคันจิ
ตามมา
กูดูคันจิอยู่ ดังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราโดนเหมือนเราโดนรีเครื่องเลย
เฮ้ย กูว่ากูเริ่มเห็นตัวข้างหน้าชัดเจนขึ้นทุกครั้งเลยว่ะ
ปอดเปลี่ยนสีดันเมาส์
ไฟแม่งติดติดดับดับๆอะ
แต่กูรู้สึกยังไม่ค่อยเดินอยากเดินไปเลยว่ะ กูรู้สึกว่าถ้ากูผ่านประตูด้านหน้าไปแล้วมันจะไม่ดีมันจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นว่ะ
กูเหมือนกัน กูกำ
อีตกใจแขนมึงไงสัส
ลังยืน
เฮ้ยกูตกใจแล้วกูตกใจแขนซ้ายมึงไงเหี้ยแขนซ้ายมึงดุกดิกดุกดิกเข้ามาเหี้ย
<laughs>
มึงช่วยวางมีดก่อนได้ไหมมึงวาง
อืม เอาไงดี
กูควรถามมึงมากกว่าเอาไงดี
<laughs> บทมึงเหรอ
ไม่ใช่ อ่ะ มึงถามกูใช่ไหมเอาไงดี
<laughs> จะ 20แล้วยังไงก็ต้องไปวะ
คิดหนัก เอ้ย
ฉากจบ อู้ ไอ้เหี้ยใจหาย <laughs>
เอามันยังไม่หายไปวะเฮ้ยมันจำสแกร์แล้วมันไม่หายอ่ะน้ำ
ขี้โกง กูถือ
มึงกลับมามึงกลับมาเดี๋ยวนี้มึงอย่าเพิ่งไป มึงกลับมา
จับสแกนแล้วมันไม่หายอ่ะ
เหี้ย
ไอ้คนดูแม่งสะดุ้งแน่เลย เดี๋ยวกูจะเป็นตัดต่อเตือนแล้วไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ เอาไงดีว่าคอนดู
ทำไม
เร็วๆคอมเมนต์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 
มัน jump scare แล้วตัว ทำไมตัว jump scare ทำไมมัน jump scare แล้วมันไม่หายวะ
เอ๊ะ
มันจะ
คนดู
jump scare อีกอะ
บอกให้ไปว่ะ
ทำไมมันเขายังไม่ได้
กูรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
นะ นะ เดี๋ยวมัน
มาได้เวลายืนประชันหน้าก่อนไป
เดียว
ค่อยๆก้าวเข้าไปทีละประตู jump scare กูด
น้ำเรายืนอยู่ตรงนี้ก่อนยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ิ ค่อยๆก้าว
น้ำเธอมายืนอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไป ดูก่อนว่าคือตัวอะไร
<laughs> มันเหมือนจะเป็นคนนอน
ตุ๊กตา
เหมือนจะเป็นโดนัทนะ
ตุ๊กตา ตุ๊กตา มันคือตุ๊กตา
ไฟแม่งก็ติดติดดับดับไอสัตว์
แล้วมันคือตุ๊กตาแบบ ใช่มันคือตุ๊กตา ถ้าไปปิดดับๆแล้วมันอยู่ดีๆมันหายเลยกูวิ่งเลยนะปิดโทรศัพท์ทิ้งเลยนะ
<laughs> กูปิดคลิปอะ ตัดจบแบบละครไทยทันทีเลยอะ ตึง
เพราะมัน ไม่อยากจะไปเลย
จับสแกร์กูดิ เริ่มซัดแล้วอ่ะมันไม่จำสแกร์กู
เพราะฉะนั้นนะกูถอดหูฟังแป๊บ ถอดหูฟังทำไมก็ไม่รู้
มึงลองมาดูมันใกล้ๆดูดิ มาดูตรงตำแหน่งที่กูยืนอ่ะ กูว่าแม่งเริ่มน่าสงสัยแล้วอ่ะ
เริ่มสับแล้วเฮียเริ่มสับแล้ว
มันจับสแกร์แล้วมันก็ไม่หายอ่ะ
แต่มัน jump scare แล้วรอให้เราเดินผ่านไปเราจะไม่ค่อยวิ่งไล่เลยวะ ทางที่ดีเรากลับไปแล้วก็แดกผีเสื้อประทังชีวิตไปน่าจะดีกว่า
มาเดี๋ยวกูคอยสังเกตผีนะ กูจะเป็นคนทดลองเอง
สังเกต ทดลองผีคือยังไง ลอง
มาทำอะไรอยู่
นั่ง
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหรอ
นั่ง
เออว่ะมึงมาเลยน่าจะไม่โดนอะไร
เหมือนต้องไปโรงพยาบาลวะ
ก
กลับูเลยไหม
ไม่ค่อยเชื่อถือเลย
ดำเราดำดำดำ
ไอ้เหี้ยมีคนนั่งอยู่ในรถเข็น
เรา ไอ้เหี้ยไปละ ไม่ไหว ไม่ไหวไปละเหี้ยไปเลยนะ
ต้องจัดจบแบบคนไทย
ดำมึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนไม่ได้กลับ
เชี่ยท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะจบที่ EP 2แล้วอ่ะแม่งน่ากลัวสัตว์เลยอะ
ดำมึงกลับมาก่อน เชี่ยกูเดินไปทางโถงทางเดินตรงนั้น เชี่ยแม่งแรงกดดันไม่ไหวเฮียแม่งแรงกดดันเฮียมีตุ๊กตาที่แม่งเพิ่ง jump scare กูไปเมื่อกี้นั่งอยู่ด้านหลังแล้วก็มีตัวเฮียแล้วไปรู้อยู่ด้านหน้ากูอีกกูไม่ไว้ใจเฮียอะไรเลยอะดำ ดำมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูยังอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหนกูขยับไม่ได้เลยขากู
ไหนมึงเจออะไรวะ
กูเจอคนนั่งอยู่บนรถเข็นไอ้เหี้ย
คน
เหี้ย
เรา อยากปิดคลิปกัน
มา ลองวิ่งไปเพื่อปิดคลิป
ดำอย่าเพิ่งนะเว้ย คราวหน้าไปอัดเกมอื่นดีป่ะ
ท่านผู้ชมผมว่ามันจบแค่ EP นี้ว่ะ ไอ้เหี้ย
คราวหน้าไปเล่น คราวหน้าเล่น Among Us ดีไหม
เล่น RV เล่นออตาอะไรแบบเนี้ย
ไม่อยากเล่นเลยกับมีอย่างนี้ป่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด
ไป ปิดคลิปเว้ย เหยียบมา อะไรวะ
โอ้
เซราเคียแฮนรี่ ชีติดบัตเตอร์ไฟ
โอ้ โห
เหมือนมันรอเราอะ ไม่จะ 30 นาทีแล้ว
โอ้ ต้องหาคีย์อีกกู โอ้ยหาคีย์อีกแล้วไอ้เกมผี หาคีย์ หาคีย์อีกแล้ว
แล้วมึงดูมันนั่งเฝ้าดิ กูนึกถึงหมูในพิกกี้เลยสัตว์แม่งเฝ้าประตู
เฮียดูดินั่งเลยอ่ะมันนั่งรอเลยอ่ะ
เหมือนมันรอกูไปตายรอกูไปปิดคลิปไปเหี้ย
โอ้โห ด้านหน้ามันก็นั่งอยู่แชนด้านหลังมันก็นั่งรออยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ย
เหมือนมันแม่งบังคับให้พวกกูหยุดและออกเกมอะ
ไอ้เหี้ยมึงถ่ายตรงนี้ไว้ปกคลิปเลยเหี้ยเพ
Don't play this game อะไรแบบเนี้ย
ราะถือว่าเป็นความ
กูว่ากูคิดชื่อคลิปออกแล้วไอ้สัตว์ ประตูปริศนากับปัญหาของความกลัวไอ้เหี้ย
โอเค เออไม่เอาดีกว่าดำไป มีคลิปเลยดีกว่า
ยังเว้ย
ใน EP ที่กูอยากปิดคลิปแล้วนะ มึงจะไปสะกิดเขาทำไม
อ้าว ไม่จำสแกร์กู ฮะ What
ตุ๊กตา ตุ๊กตาเหรอบอกกูต้อง สู้กับตุ๊กตากูต้องอยู่กับตุ๊กตากูต้องหนี จากตุ๊กตาแล้วกู
Boss fight อะไรแบบเนี้ยเหรอ
ไม่
ประตูปริศนากับปัญหาของความกลัวไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยแหละชื่อคลิป
อย่าบอก กูเกลียดโรงพยาบาล ปิดคลิปเลยไหมดับปิดคลิปเลยไหม
ยัง
เดี๋ยวกูเอาหน้าชนฝาแป๊บไม่ไหววะ อย่ารอก่อน
วิ่งเอาหน้าชนฝาปะ โอ้โห
โอ้
ดักหน้ากูเลยกูตกใจ
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวมันเป็น story หรือเปล่าคนนั้นลุกขึ้นมามานั่งรถเข็นเอ้ย
shit
มึงลองหันกลับไปดูตรงนั้น
โอ้ยไม่อยากจะกลับไปดูเลย
ไม่ใช่เว้ยมันมีหัวใครไม่รู้ มันเป็น story หรือเปล่าวะเขานั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ๆเขาก็มานั่ง wheelchair ตรงนี้แล้วเขาก็เดินไปตรงนี้ หรือว่าเขามาจากตรงนี้มานั่ง
ว่า
wheelchair แล้วก็ไปนั่งโง่ๆอยู่ตรงนู้น
มันไม่น่าใช่ story มันน่าจะเป็นหุ่นขึ้นมาฆ่าเราแน่นอนเลย
แต่กูชอบโมเดลนะเว้ย
ยิ่ง
โมเดลเสื้อทำดี
ยิ่งยิ่ง แต่โมเดลแต่ความ smooth มันไม่ค่อยจะดีเฮียแม่งกระโปรงเฮียอะไรโคตรแข็งเลยสัตว์จะลวก
<laughs> แม่งทะลุออกมาจากรถเลยโคตร
แน่
Amazing
โอ้ยปิดเกม
เดี๋ยวกูจะเดินเข้าไปก้าวหนึ่งแล้วก็ตัดจบแบบละครไทย
อยากจะเล่นต่อ โอเคได้ไปเลย ความ